โอ้ย อาจจะได้ โอเคครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ เสียงใหญ่ตัววานนี้นะครับ ครับพี่น้อง ปิดจ็อบเรียบร้อยครับ พู้นนะครับ ตัวพู้น มาเก็บตัวเมื่อวานนี้ครับ ตัวเสียงใหญ่เมื่อวานนี้ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ TOP GUN จัดให้หนึ่งแต้มครับ ชุดก็ยังชุดเก่าอยู่แหละครับ เพราะว่า <laughs> มื้อวานยามมื้อแลงเขาก็ใส่ <laughs> เนี่ยครับ ยามมื้อเช้าเจ็บท้องครับพี่น้องครับ มาบ่ได้ มื้อวานยามมื้อแลงก็มาใส่ มื้อนี้ก็ยามมื้อเช้านะครับ ลุกขึ้นได้ก็มาใส่แต่เช้าครับ ไคแต่บ่ใส่ชุดนอนนะ มักหลายนะครับผม ไอ้เซียนใหญ่ลาวสิ หัวหน้าเผ่าลาวสิเย้ยบ่าวฟินอยู่หั่นนะ คือสิมักคักเนาะชุดนี่ว่าซั่น <laughs> ไคแต่บ่ใส่นอนนะครับ <laughs> โอ้ย เอา เว้านัวหัวม่วนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนมักครับพี่น้องครับ คันบ่ได้ไปต่อนกนี่มันก็สิเป็นจั่งใด เป็นไข้เป็นป่วยไปซะแล้วนะครับ คนเนาะ เคยไปได้มาได้วะนะครับ ตามนั้นครับ พอได้เล่น พอได้หัวกันเนาะพี่น้องเนาะ เอามา เฮาก็เอามาเล่นจั่งซี้แหละครับ ฝึกไว้ ฝึกฝนไว้ หาเทื่อใกล้ๆ บ้านทีมงานเพิ่นอยากมีงานมีตติ้งรวมพลคนรักนกเขากันนะครับ คือจั่งบ้านอื่นเมืองอื่นเพิ่นก็อยากให้มีอยู่ครับ แต่ว่าบ่าวฟินเฮ็ดบ่ได้ดอก บ่าวฟินมันผู้น้อยนะครับ ผู้น้อยสิไปจัดงานแข่งคือเพิ่นนี่ โอ้ บ่ไหวนะครับ ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็เขาเอิ้นหยังเกาะ ต้องมีทีมงานหลายนะครับ บ่าวฟินก็มีอยู่จักกี่คนหนึ่งอยู่นี่นะครับ <laughs> ก็ต้องใส่ โอ้ เป็นทีมงานกันหลาย เป็นทีมใหญ่นะครับผม เป็นจั่งใดน้อ ว่าจั่งใดทีมอุดรครับผม ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่พออยากจัดนำบ้านนำเมืองเพิ่นหรอบ่ครับ พอได้ร่วมตัวกันนะครับผม พอได้ร่วมตัวกันเฮาก็ได้นะครับ ได้มาเว้ามาคุยกัน ได้เป็นประโยชน์กับมือใหม่คือจั่งบ่าวฟินนี่แหละพี่น้อง ได้เป็นประโยชน์กับมือใหม่ที่ เพิ่งมาเล่นนกดิน ได้ไปเบิ่งลีลา ได้ไปเบิ่งวิธีการเพาะ วิธีการใส่นะครับผม วิธีการเลือกหมายจั่งใดนะครับ ไปเบิ่งว่าโตที่ได้ที่หนึ่งน่ะเพิ่นเล่นจั่งใด ลักษณะการเล่นให้มันเป็นพิมพ์นิยมนะครับ มันเป็นพิมพ์นิยม บ่าวฟินก็เว้าอยู่เสมอว่าอิหยังก็ซ่าง ถ้ามันมีการแข่งขันเกิดขึ้นแล้วมันสิมีการพัฒนานะครับ พัฒนา แต่ว่าไผมักแบบใดก็พัฒนาไปแบบนั้นครับ มันจั่งบ่ถอยหลังคืนเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งไปทางหน้าเต็กนะครับ มันก็สิเก่งขึ้นเก่งขึ้น แทนที่เฮาสิได้นำเข้าอย่างเดียวนะครับ นำเข้าไผก็นกมาเลย์ นกมาเลย์ เอาให้นกมาเลย์ที่มันเกิดในไทยนี่เป็นหยังครับ ให้มันเก่ง ความคิดดอกหวา <laughs> นะครับ ความคิดบ่าวฟินซื่อดอกหวา นะครับผม อยากเพาะส่งออกคือเพิ่นนะครับ นี่ อู้ หมามาพอดี เกือบตัวนี้แหม ไคแต่นกถืกก่อน หมาลายเสือตัวบักใหญ่ครับ เลยว่านี่ล่ะครับ คิดเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นไปตามความคิดบ่ กะเป็นคนน้อยๆ จินตนาการคนหนึ่งนะครับ สิบ้าๆบอๆไปตามผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งนะครับผม แต่ว่าเฮากะอยากให้มันเกิดอิหยังที่มันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิได้จั่งใดล่ะ คนมาเล่นก็สิได้ฮู้แบบชัดเจนนะครับ มันจริงจัง มันเป็นรายได้เสริมให้เฮาได้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อยากให้มันสร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเดี๋ยวนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ กำลังฮิตกัน ซอฟต์พาวเวอร์บ่ครับ เออ ซอฟต์พาวเวอร์ <laughs> ดันนั้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์นกเขาเฮานี่เป็นหยัง มันจั่งบ่มีซุมโลกสวยไทยเพิ่นว่าเอาไปขังไว้จั่งซั้นจั่งซี้ มันเป็นจั่งซั้น เฮ็ดบาปมันจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ มักไผมักมันครับ เฮาก็บ่ได้ไปฆ่าไปแกล้งเขาเนาะ กะผู้หากินตามวิถีชีวิตเก่าก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นวิถีชีวิตเฮามาจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ นกเขามันออกลูกปีหนึ่งก็หลายนะครับ ก็เป็นอาหารเฮาไปนะครับผม คันเฮาบ่กินเขานะครับ เฮาก็ตายนะครับผม เป็นวัฏจักรครับ มันเป็นวัฏจักรของชีวิต ผู้เพิ่นว่าเป็นนั่นเป็นนี่ คันเพิ่นบ่กินเนื้อ บ่กินผัก บ่กินหมี่ <laughs> บ่กินข้าวนั่นสิเชื่ออยู่นะครับ อันนี้เพิ่นก็ยังต้องกินข้าวใส่นะครับ ยังต้องไปหาอยู่หากินคือกันนะครับ มันก็ธรรมดา วิถีชีวิตไผมันเนาะพี่น้องเนาะ การหาอยู่หากินว่ากันบ่ได้ครับผม คือบ่าวฟินนี่บ่กินนะครับ นกก็ได้ บ่กินครับ หามาบ่กินดอก เอาไปปล่อยนะครับ ตัวใดทีมงานเพิ่นมักนำก็เอาไปแบ่งกันนะครับผม เอาไปปล่อยไว้เลาะบ้าน ยามฝึกนกมันจั่งง่ายครับ ซาบ่าวฟินเด้อนี่ จั่งบ่อยากอันนั้น บ่ได้ไปไกลครับ ค้านเวลาฝึกนกมันไปไกลนะพี่น้องเนาะ หาไปปล่อยเลาะบ้านครับผม <laughs> อ่ะ โอเคครับ มื้อนี้ก็เว้าหลายยายห่างครับ TOP GUN จัดหนึ่งแต้มครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวฟินกับเจ้า TOP GUN นะครับ ผมจะลาพี่ลาน้องไปกับเชลยเสียงใหญ่ครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ บ่แจ้งเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ นำเชลยมาแล้ว เข้าคอครับ คืนของไอ้หนุ่มไผ่เขียวครับพี่น้องครับ หนุ่มไผ่เขียว พี่น้อง FC เพิ่นกะ FC คืนเพิ่นกะนะครับ ได้การครับ คืนเพิ่นหมานอยู่นะครับผม บัดนี้ก็สิเก็บนกแล้วครับ ใส่ละ ถุงก็ได้นะครับ เอา เป็นนกเสียงใหญ่ตัววานนี่แหละพี่น้องนะครับผม ตัวที่มันเข้ามาแล้วมันตื่นกล้องนะครับ มื้อนี้มาก็มาไล่คู่ใส่เขานะครับ กากๆ อยู่ ไล่คู่ใส่หมู่กากๆ อยู่ ก็เลยว่า เอ้า ลองเบิ่งซะดอก โดนเติบครับ มันซั่วมันสิเข้าหานกกัด โอ้ เป็น 40 นาทีอยู่นะครับ โดนเติบนะ โอเค ว่าเป็นแต้มที่ 5 นะครับผม เป็นแต้มที่ 5 ที่ได้จับแบบนี้นะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าซุมหลุดไปบ่นับเด้อครับเด้อ อันซุมมันติดคืนแล้วหลุดไปบ่เอาครับ ต้องได้จับขาครับ บ่าวฟินต้องได้จับขา อันซุมมันติดแล้วหลุดบ่เอาครับ บ่ชัดเจนนะครับผม เอาให้มันชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ต้องได้กำขาครับ คือกันกับเฮาไปหาปลานี่แหละนะครับ เซียนปลา ไปหาปลาแล้ว โอ้ย ปลาถืกแหแล้ว เพราะว่า แต่ว่าบ่ได้เอาขึ้นมากินเนี่ยสิ นับอยู่บ่แหหมาน เพราะว่า <laughs> นะครับผม เอาเว้าหยอกเว้าหัวกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม ก็ไล่ๆ แล้วเป็นแต้มที่ 5 นะครับ เมื่อวานนี้ได้ตัวหนึ่งยามมื้อแลงนะครับ ยามมื้อเช้านำมาใส่ตัวนี้อีกนะครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ เสียงใหญ่เมื่อวานนี้แหละครับ โอเค จบสำเร็จนะครับผม สำหรับเจ้า TOP GUN นะครับ เราก็สิมาเก็บคืนนะครับ ก็เว้ากันไปเมื่อวานนี้ ฮอดเรื่องหยังล่ะฮึนะครับ ใส่คืนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่คืน ปักคืนกันกะ นี่แหละครับ บ่าวฟินก็กำลังหาวิธีการใหม่ๆ นะครับผม ให้มันเข้า เฮ็ดจั่งใดให้มันเข้าคอนะครับ ให้บ่ค่อยถืกนิ้วนะพี่น้องเนาะ กะนะครับ สำหรับบ่าวฟินยกขึ้นนิดนึงนะครับ บ่ต้องติดดินหลาย ยกขึ้นนิดนึงนะครับ ให้มันได้จังหวะเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาคุยกันเด้อ บ่าวฟินบ่ได้ว่าอันนี้คือดีที่สุดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่บ่าวฟินใส่มาแล้วก็ลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับ ยกขึ้นจากดินนิดนึงมันก็โอเคอยู่ครับ ถือว่าเข้าอยู่ แต่ว่ายามลมพัดมันสิปลิวนะครับผม มันสิปลิวว้าแว่ว้าแว่นะครับ นกอาจสิเห็น เฮาก็เลือกเวลาเอานะครับผม หรือว่าเอาแปะใส่ดินไว้หน่อยนึง ลองเบิ่งก็ได้นะครับ ลองเบิ่งหลายๆ วิธีแล้วเฮามาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม เฮามาคุยกันว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้โตมันนะครับผม จั่งสิบ่เสียเปรียบนกป่าให้มันได้ตีนกเฮา <laughs> ว่าพี่นี่ถึกตีเฮ้ย แต่ได้ตัวนี้มาถึกตีมันลงตีเที่ยวหนึ่งบ่ เที่ยวหนึ่งหรือสองเที่ยวนี่แหละสองเที่ยวนะครับตีตุ๊บตับนี่สองเที่ยวนะครับผมหาวิธีแก้อยู่บัด นะครับ ก็เลย ลองเปลี่ยนใหม่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหาเทื่อมันดีขึ้นนะครับผมเฮ็ดหยังให้มันดีขึ้นกว่าเก่าอย่าให้มันกลับคืนไปหม่องเก่านะครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องเฮาคุยกัน ปรึกษากันแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เก็บนกเรียบร้อยพี่น้องไปเบิ่งนกเฉลยครับ เสียงไงตามคลิปนะครับ โอ้โห ป๊าด ขนาดลูกนัก80เลยนะครับ ยังแบกไปได้ มันสิได้ใส่ขีดหนึ่งอีหลีบ่ ลูก80นี่ผ้าเลียนอยู่นะครับ โอ้สุดยอด มันโล่งมันไปได้พี่น้อง นะครับ เขาใช้ครับ เต็มข้อครับผม เขาคอนะครับ ตัวนี้เสียงไงเป็นตะเลี่ยงครับ ตัวที่มันเขามาหมู่บ้านนะพี่น้องเขามา ตกเสียงหน่อยมาถือก่อนนะครับ ที่มันตื่นกล่องเมื่อวานนี่ นะครับผมตัวนี้ โอ้ เสียงไงครับตัวนี้เสียงไง โอเคครับ เรา TOP GUN จัดหนึ่งแต้มครับผม